กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกครับ พี่น้องพวกผมนะในกลุ่มของคนเล่นพระหรือเซียนพระ เรามีรายได้จากการประกอบนะ อาชีพการเล่นพระหรือพระเครื่อง ได้นำรายได้ส่วนหนึ่งเก็บไว้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมมามากกว่า 8 ปี พวกเราอยากเห็นภาพแบบนี้ แล้วมันเป็นภาพที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ ผมประทับใจครับ ทุกคนผมเชื่อว่าพวกเราอยากทำบุญอยากแบ่งปันสู่สังคม แต่โอกาสในการแบ่งปัน ที่จะเกิดภาพแบบนี้ผมเรียกว่าภาพที่ชัด ปกติเราทำบุญคนเดียวเราบริจาคคนเดียว มันเป็นภาพ ที่ไม่ได้ชัดเจนขนาดนี้ วันนี้เป็นภาพที่ชัดเจนว่า ยังมีศิลปินดาราทุกท่านที่มาที่นี่ สละเวลาของพวกเขา มาโดยไม่มีค่าตัวหรือค่าใช้จ่าย นะเพื่อกิจกรรม นะกลับสู่สังคมวันนี้ผมขอตบมือให้กับศิลปินดาราทุกท่านที่มาวันนี้ครับผม นะเราได้เห็นภาพว่าศิลปินดาราทุกท่านเป็นต้นแบบของสังคมและเดินทางมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ นะผมในฐานะคนราชบุรี ต้องขอบคุณมากๆที่ ศิลปินดาราทั่วประเทศไทยเดินทางมาที่สนามสันขวานฟิตวิลเลจนะและที่บ้านโป่งแห่งนี้ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ บางท่าน บ้านจำนองแล้ว รถจำนองแล้ว ที่ดินเป็นมรดกจำนองแล้วแต่พระเครื่องที่อยู่ในบ้าน ซึ่งปัจจุบันพระเครื่องมีมูลค่าสูงมาก แต่ เราไม่กล้าที่จะเอาออกมาให้เซียนพระดูเพราะเรากลัวโดนหลอก ผมก็เลยทำแอปพลิเคชัน SK Check เป็นแอปพลิเคชันโหลดในโทรศัพท์มือถือ ที่สามารถส่งภาพมาถามกลุ่มเซียนที่อยู่ด้านหลัง ในราคาองค์ละ100 บาท โดยทั่วไปเนี่ยเขาเช็คกันองค์ละ500 800 ถึง 1,000 บาท แน่นอนครับเราทำขึ้นมา เพื่อช่วยชาวบ้านในมุมที่ว่าถ้าคุณรู้ผลว่าพระคุณแท้เซียนพระจะหลอกคุณไม่ได้ คุณรู้ว่าแท้คุณก็กล้าที่จะตั้งราคาจริง คุณรู้ว่าแท้คุณก็กล้าที่จะนำไปเปลี่ยนเป็นเงินเอามาใช้หนี้เอามาเป็นค่าเทอมลูกนะเอามาประกอบธุรกิจได้มันอยู่ที่เบื้องต้นว่าพระแท้หรือเปล่า เราทำด้วยอุดมการณ์ตรงนี้ครับ แต่สิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่เกินคาดก็คือแอปพลิเคชันตัวนี้มีรายได้ เราปฏิเสธไม่ได้ เราไม่ได้หวังถึงรายได้ก่อนแต่แอปพลิเคชันตัวนี้มีรายได้ครับ เราจึงมองกันแล้วก็บอกว่ารายได้จากแอปพลิเคชัน ตรงนี้เราจะนำกลับมาตอบแทนสู่สังคมให้ได้มากที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ ท่านสสนะอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะท่านสสมุ่ง เดินทางมาร่วมเปิดงานทุกครั้งณสถานที่แห่งนี้นะเป็นสนามนะสันขวานฟิตวิลเลจอยู่ในพื้นที่ของท่านรัฐมนตรีช่วยนะท่านนวินทร์ศรีสังพาง นะครับ ที่ยืนอยู่ตรงนั้น นะเสื้อสีเขียวๆโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไล เชิญออกมาด้านหน้าหน่อยครับผม อันนี้ต้องบอกว่าเป็น โค้ชนะสโมสรราชบุรี FC นะครับตัวผมเองได้รับการดูแลอย่างดีจากสโมสรราชบุรี FC นะครับในการทำทีมของท่านสสคุณแม่บุญยิ่งนิติกาญจนานะครับของนะคุณปุ๊กนะคุณธนวัฒน์นิติกาญจนาแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับท่านนะ นายกวิวัฒน์นิติกาญจนานะครับก็คือป้ากำนันตุ้ยครั้งนี้นะครับท่านสสเสงท่านสสจิ๊ก นักการเมืองทั้งหมด ท่านให้ความสำคัญ กับพวกเรากับน้องๆกับประชาชน โดยที่ต้องกราบเรียนว่าไม่มีการแบ่งสีหรือแบ่งฝ่าย ทุกท่านทำเพื่อประชาชน นะครับ ต้องบอกว่ารับเป็นเกียรติอย่างยิ่งในวันนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ยืนอยู่ที่นี่ขอบคุณทุกกำลังใจ